ข้อนี้นะคะ ใช้แค่ความรู้ม หนึ่งก็ทำได้เหมือนกันค่ะ อ่ะ มาดูกันเลย บางคนอาจจะเห็นแล้วเดาว่า x คือสองหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้การลดรูปลงมาเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ตัวนี้เริ่มจากด้านบนเลยค่ะ สอง ยกกำลังสอง ได้ สี่ ต่อไปค่ะ สอง ตัวเนี้ยมันก็ต้องไปยกกำลังสี่อีกใช่ไหมคะ สองกำลังสี่ได้ สิบหก ค่ะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเริ่มเขียนตรงนี้เลย มันจะกลายเป็น สอง ยกกำลังสอง แล้วตัวนี้นะคะ สองกำลังสี่กลายเป็น สิบหก ค่ะ อ่า เอาแค่นี้ก่อน ทีนี้ทางขวานะคะ ตัวนี้นะคะ x พี่เก็บไว้ก่อน เริ่มที่ตรงนี้ค่ะ สองกำลังสองได้ สี่ แล้ว สอง ตัวนี้นะคะ ยกกำลังสี่ก็จะได้ สิบหก ค่ะ ทำให้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ สอง ยกกำลัง สิบหก แล้วก็มี x อยู่ด้านนอกอย่างนี้นะคะ แบบนี้เรียกว่า ยกกำลังซ้อนค่ะ ซึ่งยกกำลังซ้อนเนี่ยให้เราเอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน ตรงนี้นะคะก็เลยเหลือแค่ สอง ยกกำลัง สิบหก x ค่ะ แล้วฝั่งนี้นะคะขอลอกลงมาเลยเป็น สอง ยกกำลัง สอง ยกกำลัง สิบหก อ่า แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงต่อนะคะ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้คือเลขฐาน มันเท่ากันแล้วใช่ไหม เราก็สรุปได้เลยค่ะว่า เลขชี้กำลังตรงนี้ค่ะ มันจะต้องมีค่าเท่ากันนะคะ งั้นเราจะหยิบแค่สองอันนี้ค่ะ มาคิด ก็จะกลายเป็น สองกำลัง สิบหก มีค่าเท่ากับ สิบหก x อ่า จากนั้นนะคะ พี่ใหม่จะเปลี่ยน สิบหก เนี่ยค่ะ ให้กลายเป็นเลขยกกำลัง ซึ่งเราก็เอา สอง นะคะ ไปหาร สิบหก เรื่อยๆ สิบหก เนี่ย ก็เลยกลายเป็น สอง ยกกำลัง สี่ ค่ะ แล้วเขาก็จะคูณอยู่กับ x แบบนี้นะคะ ทางซ้ายยังไม่ได้ทำอะไรค่ะ เป็น สองกำลัง สิบหก เหมือนเดิม จากนั้นนะคะ ให้ย้าย สองกำลังสี่เนี่ยค่ะ ไปหารกับ สองกำลัง สิบหก อ่า คราวนี้ง่ายแล้วใช่ไหม ได้อย่างนี้นะคะ หารกับ สองกำลังสี่ อ่า ทางขวาก็เหลือ x ไว้ แล้วจากสมบัติเลขยกกำลังนะคะ ฐานเหมือนกัน หารกันให้เอาเลขชี้กำลังมา ลบกันค่ะ เพราะฉะนั้น สิบหก ลบสี่นะคะ เหลือ สิบสอง เพราะฉะนั้น x ได้คำตอบแล้วค่ะ คือ สอง ยกกำลัง สิบสอง ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้อนี้